สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีแก้ปัญหา Windows 11 เวลาไม่ตรงนะครับ เวลาเพี้ยน วิธีแก้นะครับก็คือไปที่ปุ่ม Start นะครับ ไปที่ Setting เสร็จแล้วไปที่ Time and Language ไปที่ Date and Time ทีนี้เราสามารถดูเวลาตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้มันไม่ได้เซต automatic สมมติว่าปิดไว้ใช่ไหมครับ ให้เรากด on นะครับ อันนี้คือมันจะเซตอัตโนมัติ ต่อมาก็คือดู time zone ด้วยนะครับ บางทีไปเลือก time zone ที่ไม่ใช่กรุงเทพนะครับ ของกรุงเทพคือ UTC บวก 07 Bangkok Hanoi Jakarta นะครับ อันนี้คือการแก้ปัญหาเบื้องต้นก่อน ทีนี้อีกปัญหาหนึ่งที่เกิดจากเวลาไม่ตรงนะครับ เวลาที่เราเปิดคอมมาแล้วก็เวลาเปลี่ยนนะครับ บางทีอาจจะเกิดจากการถ่านหมดนะครับ ทีนี้ถ่านก็คือเหมือนเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าถ่านไบออสนะครับ คล้ายๆกับเหรียญบาทนะ ถ้าจะใช้ในคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ เลือกเวอร์ชันนี้นะครับ CR 2032นะครับ ซึ่งมันจะเหมาะกับการที่จะทำในคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กนะ ตัวนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากไปเซตตรงนี้แล้วเปลี่ยนเวลาแล้วเวลาเราอยากจะไปเปลี่ยนแบบเลือกเซตตั้งค่าเวลานะครับ ให้ไปที่ปุ่ม Start นะครับ ก็คือเราจะไป Control Panel นั่นเองนะครับ พิมพ์ว่า Control นะครับ ตัวนี้นะครับ Control Panel เสร็จแล้วไปที่ Date and Time ครับ ไปเลือกตรงนี้นะครับ Change Date and Time เราสามารถเซตเวลาตรงนี้ให้ตรงกับเวลาที่เราปัจจุบันนะครับ คือตรงนี้เลือกวันที่ได้ อันนี้ก็คือ Time Zone เวลาที่เราจะเปลี่ยนอีกช่องทางหนึ่งนะไปลองดูนะครับ ในการแก้ Windows 11 เวลาไม่ตรงนะครับ